สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 5 นะครับ วันนี้จะพามาเฉลยนะครับ แบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ ให้เราเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ เครื่องหมายถูกนะ หน้าข้อคำตอบของอสมการที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ข้อไหนไม่ถูกก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ข้อไหนถูกก็เขียนเครื่องหมายถูกไว้ด้านหน้านะครับ แบบฝึกหัดที่2เนี่ยมีอยู่ 10 ข้อนะครับ ให้เราตรวจสอบอสมการกับคำตอบของอสมการว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่1นะ ผมจะทดลงในนี้เลยนะครับ ทดแล้วก็ลบนะครับ เป็นการทดแล้วก็ตอบไปในตัวเลยนะ ดูอสมการนะครับ x ลบ1มากกว่าหรือเท่ากับ 33 นะครับคำตอบนะครับจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 14มันตรงกันหรือเปล่านะครับ เราก็เช็คดูนะ แก้อสมการธรรมดา x ลบ1มากกว่าหรือเท่ากับ 33เราย้ายลบ1ไป นะครับ ย้ายมาฝั่งนี้นะ ก็จะกลายเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ 33บวก1 x มากกว่าหรือเท่ากับ 34เราก็มาดูคำตอบนะครับ x มากกว่า 34มากกว่าหรือเท่ากับ 34 นะครับ แต่คำตอบของเขานะครับจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับ ผมให้เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ 14 ตรงกันไหมครับ ไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดผิดก็ไม่ต้องเติมนะครับ เพราะเขาให้เติมเฉพาะข้อที่ถูกนะ โอเคนะ ข้อที่ 1 ผ่านไปแล้วนะครับ ข้อที่ 1 ไม่เติมแสดงว่ามันผิดนะครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ อสมการมีอยู่ว่า x บวก 30 น้อยกว่า 55 นะครับ คำตอบของอสมการนะครับจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า 25เราก็มาแก้อสมการฝั่งซ้ายมือนะครับ x บวก 30 น้อยกว่า 55 นะครับx ของเราก็จะน้อยกว่า 55 นะครับ ย้ายบวก 30 มาฝั่งขวามือก็จะเป็นลบ 30 นะครับ x ของเราก็จะน้อยกว่า 25x น้อยกว่า 25 นะครับ ดูคำตอบของอสมการฝั่งขวามือ นะครับจำนวนจริงทุกจำนวนน้อยกว่าที่น้อยกว่า 25ผมให้จำนวนจริงทุกจำนวนเป็น x น้อยกว่า 25 ตรงไหมครับ ตรงกันเป๊ะเลยนี่ ตรงกันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ตอบ เครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับ ก็ถูกมาแล้ว 1 ข้อนะครับ จาก 10 ข้อนะครับเพิ่งถูกข้อเดียวไปต่อข้อที่ 3 นะ ข้อที่ 3 นะครับ อสมการของเรามีอยู่ว่า x บวก14 น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ22นะครับ จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ36นะครับ เราก็ทำเช่นเดิมก็คือการแก้อสมการซ้ายมือให้ได้ คำตอบออกมาก่อนแล้วค่อยไปดูฝั่งขวามือว่าคำตอบจะตรงกันหรือเปล่านะครับ ผมจะย้ายเลยนะผมจะไม่เขียนอะไรที่มันยุ่งยากเลยนะครับ ผมขอย้ายลบบวก14ไปเป็นลบ14เลยนะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ22ลบ14x ก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ36ทีนี้เราก็ไปเช็คที่คำตอบนะครับจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับให้เป็น x ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ36ตรงไหมครับ ตรงเป๊ะข้อนี้ก็ถูกนะครับ ข้อนี้ก็ถูกเหมือนกัน ข้อที่ถูกเดี๋ยวผมจิ้มปากกาสีม่วงนะครับเอาไว้นะ จิ้มปากกาสีม่วงนะครับ ถัดไปนะครับข้อที่4นะ x ลบ25มากกว่าลบ50ย้ายเลยครับนะ ย้ายลบ25มาเป็นบวกนะครับ25ลบ50กับบวก25นะครับ ให้เอา50ตั้งลบออก25นะครับเหลือเท่าไหร่เหลือ25นะครับทีนี้การพิจารณาเครื่องหมายของจำนวนเต็มเมื่อเขาบวกกันนะครับจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มบวกนะครับ ให้เราตอบตามเครื่องหมายของจำนวนที่มากนะครับอะไรมากครับ50ใช่ไหมครับมากก็ตอบเป็นลบ25นะครับข้อนี้จะเป็น x มากกว่าลบ25ดูคำตอบของเรานะครับจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับอันนี้ให้เป็น x นะครับ ที่มากกว่า35ตรงกันไหมครับ ไม่ตรงแสดงว่าเราไม่ต้องขีด เครื่องหมายถูกนะครับลงไปในข้อ4นะ ข้อ5ถัดไป ข้อ4ก็ง่ายๆนะครับ แก้อสมการให้คล่องนะครับเราก็จะได้คำตอบของอสมการออกมานะ ถัดไปนะครับ x อยู่ขวามือนะครับข้อที่5นะครับตัวเลขจะอยู่ซ้ายมือทีนี้ เราก็ย้ายเหมือนเดิมนะครับย้ายจากบวก6มาฝั่งซ้ายมือเป็น38ลบ6น้อยกว่า x 38ลบ6จะเหลือ 32 น้อยกว่า x อ่ะ เราลองอ่านใหม่สิเวลาอ่านเราต้องอ่านจากตัวแปร x ใช่ไหมครับ x อันนี้เขียนใหม่นะ เขียนใหม่นะครับ เอา x มาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เครื่องหมายมันจะ สลับนะครับ จากน้อยจะเป็นมากนะครับ เพราะว่าเครื่องหมายจะเป็นมากก็คืองับ จะอ้างับ x เครื่องหมายจะกิน x นะครับดูดีๆนะ x มากกว่า 32 นะครับเราก็ไปเช็คคำตอบ จำนวนจริงทุกจำนวนนะครับอันนี้ x ที่มากกว่า 32 ตรงไหมครับ ตรงกันแสดงว่า ข้อนี้ก็ เติมเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ ข้อ 5 นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับ ต่อไปข้อ 6 x อยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ เราย้ายตัวเลขลบ3ไปเป็นบวกนะครับ x ก็น้อยกว่า 18 บวก3 x ก็น้อยกว่า 21 นะครับเรามาดูจำนวนจริงทุกจำนวน นะครับ ให้เป็น x ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ ขัดแย้งกันแล้วนะครับ ตั้งแต่เครื่องหมายอสมการ 12 นะครับไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะ นี่เหมือนกันไหมครับ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถูก เราก็ไม่ต้องเติมนะครับ ต่อไปข้อ 7 ครับ ข้อ 7 นะครับ 10 บวก x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 เราย้ายบวก 10 มาฝั่งนี้เป็นลบนะครับ ก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ลบ 10 นะครับ7 ลบ 10 นะครับ x ของเราก็มากกว่าหรือเท่ากับลบ 3 นะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบ 3ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ ถูกต้องสีม่วงนะครับ ถูกต้องสีม่วง แล้วก็ ทำเครื่องหมายถูกไว้ด้านหน้าจำนวนข้อนั้นด้วยนะครับ เดินทางมาถึง 3 ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นไง การแก้อสมการยากไหมครับ ตามที่เราเข้าใจ นะครับ ผมว่ามันไม่ได้ยากนะ ผมว่าไม่ได้ยากนะครับ เราก็ฝึกทำบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทำบ่อยๆ ย้ายจากซ้ายไปขวา ย้ายจาก ขวาไปซ้าย แล้วก็พิจารณาเครื่องหมายดีๆนะครับ ทำไวๆเลยนะครับทีนี้ x บวก5น้อยกว่าลบ15เราย้ายบวก5ไปครับ บวกย้ายไปลบนะครับ ก็จะเป็นลบ15ลบ5 x ของเราก็น้อยกว่าลบ20เราก็มาตรวจ คำตอบนะครับของอสมการฝั่งขวามือนะครับจำนวนจริงทุกจำนวนนะครับให้เป็น x ที่น้อยกว่าลบ21อ่ะตรงกันไหมครับลบ21กับลบ20ไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ผิดเราก็ไม่ต้องตอบนะครับเพราะว่าเขาให้ตอบเฉพาะตัวที่ถูกนะครับถัดไปข้อ9นะครับข้อ9 x ลบ11มากกว่าลบ30ย้ายเลยนะครับลบ11มาฝั่งขวามือก็จะเป็น x มากกว่าลบ30บวก11นะครับลบ30บวก11 x ของเราจะมากกว่าลบ19ลบ19นะครับดูคำตอบนะครับจำนวนจริงทุกจำนวนให้เป็น x นะครับที่มากกว่าลบ19อ่ะตรงไหมครับตรงเป๊ะเลยใช้ปากกาสีม่วงถ้าตรงเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะนะครับขีดเครื่องหมายถูกทันทีนี่เรียบร้อยเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับx บวก79น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ย้าย79มาจากบวกมาเป็นลบนะครับก็จะเป็นลบ79เดี๋ยวนักเรียนงงนะ0ลบ79x ก็จะเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ79นะครับจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ79จริงไหมครับจริงนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกนะครับเสร็จแล้วนะครับ10ข้อเป็นยังไงครับง่ายไหมเอ่ยนะครับนักเรียนเดี๋ยวผมย่อลงให้ดูทุกข้อนะครับนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเฉลยแบบฝึกหัดที่2นะครับจะเป็น EP ที่5นะเป็น EP ที่5ของลูกๆนักเรียนชั้นม.3 นะครับก็มีแค่นี้นะครับ EP นี้ก่อนจากกันนะครับใครที่อยากสนับสนุนค่ากาแฟของคุณครูนะครับเป็นการสอนฟรีนะใครอยากสนับสนุนก็กดที่ปุ่มนะครับขอบคุณนะครับหรือปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นค่าน้ำชากาแฟให้ครูนะครับในการมีกำลังใจในการทำคลิปสอนฟรีอย่างนี้นะครับไม่มีในโลกนะครับสอนฟรีออนไลน์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ EP นี้ก็ฝันดีนะครับเจอกันในคาบสอนนะครับสวัสดีครับ